สวัสดีแฟนๆรายการเส้นทางกีฬาทุกท่านครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครครับและจุดที่ผมมายืนกราบไหว้สักการะอยู่นี้ก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชชนนีนะครับซึ่งท่านเป็นพระบรมราชชนนีของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดและก็ผู้ก่อตั้งโรงเรียนเทพศิรินทร์แห่งนี้ครับ แน่นอนครับว่าการมาของเราในวันนี้นะครับเราจะมาเกาะติดความพร้อมของทีมนักฟุตบอลชายโรงเรียนเทพศิรินทร์ในการลงทำศึกฟุตบอลกรมพละศึกษานะครับในประเภทกในปีนี้ซึ่งแน่นอนว่าเขามาในฐานะแชมป์เก่าครับรายการของเราจึงต้องมาประเดิมด้วยแชมป์เก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์ในปีนี้ว่าพวกเขาจะมีความพร้อมมีความมั่นใจขนาดไหนและความมั่นใจในการป้องกันแชมป์ในปี หกห้า นี้พวกเขามีความมุ่งมั่นแค่ไหนทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับโค้ชอาร์ตธวัชชัยทองหวดนะครับแล้วก็น้องฟลุกสุภกิจรอดเมืองนะครับซึ่งเป็นทั้ง ตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลนะครับเพื่อที่จะมาเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศนะครับในการคว้าแชมป์ในปีล่าสุดที่ผ่านมาซึ่งเป็นถือว่าเป็นแชมป์ในรอบหลายสิบปีเลยนะครับของทีมฟุตบอล สิบแปด ปีโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับแล้วก็ ความหวังเป้าหมายในการแข่งขันในปีนี้นะครับจะโฟกัสไปทีละแมตช์หรือว่ามองไกลไปจนถึงการป้องกันแชมป์ให้ได้เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชอาร์ตและก็น้องฟุกแล้วครับสวัสดีครับสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเริ่มที่โค้ชอาร์ตก่อนนะครับ
ครับผม
อยากให้เล่าถึงบรรยากาศในการคว้าแชมป์แรกในรอบหลายสิบปีของปีที่แล้วเนี่ยยังจำบรรยากาศยังจำความรู้สึกในปีที่ผ่านมาได้ไหมครับ
เอ่อก็ ยังจำบรรยากาศของวันนั้นได้ เป็นอย่างดีนะครับก็ เอ่อทุกคนในวันนั้นนะครับ มีความสุขกับ แชมป์ที่รอคอยกันมาสามสิบกว่าปี นะครับทุกคน หายเหนื่อยจากการทำงานจากการทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นตัวทีมงานสตาฟโค้ชเองไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวน้องๆนักฟุตบอลเองนะครับแล้วก็ เห็นรอยยิ้ม เห็น อาการอากัปกิริยาของพวก อาจารย์พวกศิษย์เก่าพวกนักเรียนปัจจุบัน ที่มีรอยยิ้มอย่าง มีความสุขปิติอย่างมีความสุขมันมันมัน มันดูแววตาดูสีหน้าอาการมันก็ดูออกว่าเขาเขามีความสุขกัน
ครับผมมาที่น้องฟุกบ้างความรู้สึกวันนั้นเราเฮเราดีใจขนาดไหนเนี่ยลองเล่าเป็นคำพูดให้ฟังหน่อย
ครับผม
ก็ดีดีใจมากครับเพราะว่าวันนั้นอยู่ในสนามนะครับก็แบบรู้สึกแบบปลาบปลื้มครับแต่ใส่เสียงนกหวีดหมดมันก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจครับที่แบบในตัวเองแล้วก็ในเพื่อนร่วมทีมที่แบบสามารถ พาทีมมาถึงจุดนี้ได้ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์เออก่อนที่จะเริ่มเตะ
ไม่ได้คาดหวังถึงขนาดครับแบบมองไปทีละแมตช์ต่อแมตช์ครับโค้ชอาร์ก็บอกให้มองไปทีละแมตช์ครับอย่าไปมองถึงแชมป์ครับเพราะว่าแชมป์เดี๋ยวมันก็มาเองครับทำแมตช์ทีละแมตช์ให้ดีที่สุดครับ
อ่า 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 อืมมาที่โค้ชอาร์ตบ้างพอสมมติว่าเราในฐานะแชมป์เก่าแล้วเนี่ยน้องๆทุกคนเกิดความมั่นใจมากขึ้นไหมครับในปีนี้
ก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเด็กมั่นใจหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยคือเหมือนกับเราเคยเคยทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จมาแล้ว
ครับ
มันก็จะมีหลักสูตรของมันอยู่ว่า
อ่า
แบบนี้นะเราต้องเดินอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะถึงประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะยึดแนวทางเดิมของผมที่จะเดินกันมา
ครับผม
ว่าจะทำยังไงให้มันสู่เป้าหมาย
อืม
นะครับนั่นก็คือวิธีการของผม
อ่า
ที่จะทำ
แล้วน้องๆชุดแชมป์ปีที่ผ่านมาที่จบการศึกษาไปเนี่ยมีหลายคนไหมครับ
ก็ ชุด ที่จบไปแล้ว ไอ้ชุดได้แชมป์ที่ที่ยังอยู่ในชุดปัจจุบันเนี้ย
อ่า
ก็เหลืออยู่ เจ็ดแปดคนครับ
อ๋อแสดงว่ามีเลือดใหม่มีหน้าใหม่ด้วย
มีหน้าใหม่ด้วย
แล้วแล้วโค้ชอาร์ตเนี่ยปรับจูนยังไงให้อ่าพี่รุ่นพี่กับรุ่นน้องที่มาใหม่เนี่ยกลับมาเล่นเป็นระบบทีมเข้าขากันเหมือนปีที่ผ่านมา
ก็ เราก็ซ้อมในรูปแบบของเราอะครับคือเรามีเราจะมี pattern อยู่ว่าเราสไตล์การเล่นของเราจะเล่นแบบไหน
ครับ
คือทุกคนต้องเข้ามาอยู่ในระบบ ให้ได้นะครับเล่นตามรูปแบบที่เรา
ครับ
อยากให้เด็กมันเล่น
ครับผม
ท่าน
น้องฟุ๊กตอนนี้อยู่ มัธยมอะไรครับ
มัธยมหกแล้วครับ
มัธยมหกก็คือเป็นพี่ใหญ่ในทีมแล้ว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีน้องๆเข้ามาเติม เราสื่อสารพูดคุยในเวลาการฝึกซ้อมกับน้องๆยังไงบ้างแนะนำอะไรน้องๆบ้าง
ก็บอกให้ทุกคนเต็มที่ครับการฝึกซ้อมมันบอกให้ทุกคนเต็มร้อยตลอดครับไม่ให้ใครแผ่วครับถ้ามันมีคนแผ่วคนหนึ่งมันจะพาเพื่อนแผ่วไปครับ และทีมมันจะได้ไม่สมบูรณ์และทีมมันต้องแบบก้าวต่อไปให้ถึงไปถึงจุดที่แบบจุดเดิมที่ผมเคยเคยได้ได้แชมป์อะครับต้องพาต้องพาเพื่อนแบบกระตือรือร้นมากครับ
ในปีหกห้าเนี้ยความมั่นใจเต็มร้อยไหม
ก็เต็มร้อยครับว่าไปป้องกันแชมป์ได้ครับ
พูดถึงการป้องกันแชมป์ ตอนนี้ โค้ชมองไปทีละนัดหรือว่า เล็งเป้าไปที่ถ้วยแชมป์เลย
คือ ผมเป้าแรกของผมคือมองทีละเกม
อ่า
แต่เป้าใหญ่ของผมก็คือป้องกันแชมป์
อ่า
อ่า
ครับ
คือคือก็ต้องมองทีละเกมทีละเกมเหมือน กรมพละครั้งที่ได้แชมป์ปีที่ผ่านมาผมไม่ได้มองว่าผมต้องไปยืนจนถึงนัดชิงชนะเลิศ
ครับ
ผมแค่มองทีละเกมทีละเกม แก้ไขข้อบกพร่องในทีละเกมทีละเกม
เรียกว่าเดินทีละก้าว
เดินทีละก้าว
ว่างั้นแล้วเดี๋ยวเส้นชัยถึงเอง
ครับผม
นะครับแล้วใน ในการจับฉลากแบ่งสายปีนี้เนี่ย คู่แข่ง ในทีมทั้งหมดเนี่ย เป็นที่น่าหนักใจไหมหรือว่าเฮ้ยเราพอสู้ได้
คือฟุตบอลถ้วยกอนะครับสิบแปดปีกอมัน คุณภาพ ของของทีมของแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันก็
ไล่เลี่ยกัน
ไม่ได้แตกต่างกันมาก
อ่า
นะเพราะฉะนั้น ทุกทีมมีศักยภาพ เท่ากัน
ครับ
มันก็จะยิ่งปีนี้มันจะมีหลายปัจจัยหนึ่งโควิดสองหน้าฝน
ครับ
นะครับมันก็จะทำให้ เราไม่สามารถที่จะไปไปประมาทคู่ต่อสู้ได้เลยว่าทีมนั้นไม่ดีทีมนี้อ่อนนัดที่แล้วทีมไอ้นั้นไม่ดี นัดนี้อาจจะไม่ดีไม่สามารถจะจะ คาดเดาได้เราไม่สามารถจะประมาทคู่ต่อสู้ได้ได้สักเกม
แล้วในปีหกห้าเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันนะครับ มีการแบ่งเป็นสองสายนะครับ รู้สึกถึงความแตกต่างหรือว่ายากง่ายจากปีที่ผ่านมาไหมครับ
คือผมมองว่า รูปแบบการแข่งขันแบบใหม่เนี่ยมันเปิดโอกาสให้กับทีมหลายๆทีม
ครับ
แล้วก็มัน ให้เปิดโอกาสให้กับน้องๆได้โชว์ความสามารถได้เยอะขึ้น
อืม
เมื่อก่อนเล่นแบบ แบ่งสายสายละสามสี่ทีม
ครับ
ซึ่งเตะสามครั้ง
อ่า
ในการเตะสามครั้งเนี่ยทีมไหนที่ว่าฟอร์มทีมมาดีๆแล้วมา แพ้นัดแรกเนี่ยนัดสองนัดสามเนี่ยเขาจะกดดันมาก
ครับ อืม
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันมันมีโอกาส
อืม
เล่นเยอะขึ้น
อืม
โชว์ฟอร์มเยอะขึ้น นะครับบางทีผิดพลาดเกมนี้เกมหน้าไม่เป็นไร
ครับ
ปีเกมหน้าเล่นใหม่เพราะมันมีได้เล่นตั้งตั้งเจ็ดเกม
อืม
อย่างน้อยๆเจ็ดเกม
ครับผม อ่า
เด็กมันก็เลย ผมเชื่อว่าเด็กมันจะได้มีแสดงศักยภาพออกมาได้เยอะขึ้นไม่ว่าทีมผมเองหรือทีมคู่ต่อสู้ บางทีมบางจังหวัดบางบางโรงเรียนที่มาจากต่างจังหวัด เจอทีมในกรุงเทพ บางทีเล่นไม่ออกนัดแรกแต่มันดีนัดสองนัดสาม
อ่าอ่า
แต่ก็มันสายไปไงครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสได้เล่นเยอะขึ้น
อืม เรียกว่ามีมีหลาย
มีเวทีได้เล่นเยอะขึ้น
มีหลายปัจจัยมีหลายตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าในสายที่เทพศิรินทร์อยู่นะครับท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบว่านัดแรกเปิดสนามเปิดฤดูกาลเนี่ยเจอกับสวนกุหลาบเลย รู้สึกเป็นยังไงบ้างแบบว่ามั่นใจแค่ไหนและตั้งเป้ายังไง
ครับผมเอ่อเจอกับสวนกุหลาบเนี่ยมันมันเป็น
มันเป็นอะไรที่พิเศษ
มันเป็นอะไรที่พิเศษอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่อยากจะเจออยู่แล้วมันคือถ้าว่าฟุตบอลถ้าเปิดสนามกับทีมอื่นกับเจอเปิดสนามกับสวนกุหลาบโอเคถามตัวผมเองผมอยากเปิดกับสวนกุหลาบ
อืมเราก็พร้อมพร้อมพร้อมเจอ
เพราะมันสนุกแน่นอน ครับผมพร้อมเจอ
อ่า
ซึ่งผมเชื่อว่าสวนกุหลาบก็พร้อมที่จะเจอเรา
อ่า
มันก็สนุกมันมันมันเป็นเกมฟุตบอล ผมไม่รู้นะว่าผลแพ้ชนะจะเป็นยังไง
อ่า
ถ้าถามผมผมก็อยากชนะ
อ่า
ถามเขาเขาก็อยากชนะ
อ่า
ทุกคนก็อยากชนะหมดแต่ สิ่งที่จะเห็นในวันนั้นน่ะนั่นก็คือบรรยากาศ
อืม
ของนัก ฟุตบอลนักเรียนขาสั้นที่มัน มันผมเชื่อได้เลยว่า วันนั้นสนุกแน่นอน
อ่า
แต่ผลการแข่งขันเราไม่รู้
อืม
เขาก็เตรียมทีมมาดีเราก็ต้องเตรียมทีมมาดี
อืม
เราก็เตรียมทีมมาดีพอสมควรเพราะนั้น
อืม
ก็ไปวัดกันในวันนั้น
ครับผม
แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ที่ที่อยากให้มันเป็นก็คือ การเล่นที่ที่มีสปิริต ของทั้งสองโรงเรียน
อ่าครับผมน้องฟุกแล้วครับในฐานะผู้เล่นในฐานะกีฬาเจอทีมสวนกุหลาบมาแล้วกี่ครั้ง
ก็ สี่ห้าครั้งได้แล้วครับ
สี่ห้าครั้งแล้วแล้วก็เป็นไงบ้างว่าในปีฤดูกาลหกห้าเนี่ยที่กำลังจะเจอกันในในนัดเปิดสนามเนี่ยความมั่นใจความตื่นเต้น แบบไหนยังไง
มันคว้าถามถึงความมั่นใจก็มั่นใจเต็มร้อยครับมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มั่นใจในตัวผมนะครับว่าแบบนัดเปิดสนามจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับเราก็แบบต้องทำให้มันเต็มที่ครับพยายามแบบสุดความสามารถเพื่อเก็บชัยชนะมาให้ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับได้ฟังความมั่นใจถึงบิ๊กแมตช์นะครับแมตช์ที่ว่าน่าจะตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็เดือดแน่นอนนะครับในนัดเปิดสนามถ้วยกอกรมพละ สิบแปด ปีในปีนี้นะครับความมั่นใจทั้งโค้ชเองทั้งผู้เล่นเองเต็มร้อยครับเรียกว่าเกินร้อยนะครับพร้อมที่เจอพร้อมที่จะชนอยู่แล้วกับสวนกุหลาบนะครับเราไปฟัง คำให้สัมภาษณ์ของท่านผู้บริหารโรงเรียนเทพศิรินทร์กันก่อนว่า มั่นใจแค่ไหนกับการเจอสวนกุหลาบในนัดเปิดฤดูกาลครับ
โอกาสในการ รักษาแชมป์นะครับสำหรับการเป็นแชมป์เก่าของฟุตบอล ชิงถ้วยพระราชทานประเภทกนะครับสิบแปดปีในปีนี้เนี่ย ผมขออนุญาตนำคำของ ผู้จัดการทีมฟุตบอลของเทพศิรินทร์นะครับคุณภูรีวัฒนศัพท์เนี่ยเขาพูดไว้น่าสนใจมากเขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะรักษาแชมป์อย่างไรแต่ตอนนี้ผมรู้วิธีการทำแชมป์เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาเรารู้แล้วล่ะว่าเราทำยังไงเราถึงไปถึงดวงดาวเราถึงเป้าหมายของเราได้ วิธีการทุกวิธีการที่เราเคยทำเรายังทำเหมือนเดิมแต่ที่สำคัญเราจะเพิ่มเติมองค์ประกอบอื่นๆเข้าไปให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นกองเชียร์เทพศิรินทร์นักเรียนเก่าเทพศิรินทร์รวมทั้งทุกๆท่านที่คาดหวังไว้กับเทพศิรินทร์เราสัญญาครับว่าเราจะทำเต็มที่เพื่อแม่ลำเพยครับนอกจากกีฬาฟุตบอลซึ่งถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมของพวกเราชาวเทพศิรินทร์แล้วนี่นะครับทางโรงเรียนยังมีการให้การสนับสนุนในเรื่องของกีฬาในทุกๆประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตซอล บาสเกตบอลนะครับปิงปองนะครับหรือแม้กระทั่งตอนนี้มีกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่อาจจะไม่แพร่หลายนักแต่เป็นกีฬาที่ถือว่าเป็นกีฬาที่เป็นระดับโลกแล้วก็ว่าได้นะครับก็คือการปีนหน้าผาซึ่งเราก็มีการสนับสนุนและเราก็ได้รับการสนับสนุนจาก นักเรียนเก่าเนี่ยนะครับมาสร้างหน้าผาจำลองไว้ที่โรงเรียนเลยนะครับในการฝึกฝนตรงนี้ด้วย นอกจากกีฬาที่แข่งขันกันนะครับเรายังมีตอนนี้ที่เด็กๆเยาวชน หันมาสนใจก็คือ e-sport เทพศิรินทร์ให้ความดูแลสนับสนุนในด้านการแข่งขัน e-sport นักเรียนของเราก็มีความสามารถเข้าแข่งขันในหลายรายการแล้วก็ได้รางวัลมามากมายครับฟุตบอลเนี่ยผมอยากจะคิดว่าเป็นเหมือนจิตวิญญาณของชาวเทพศิรินทร์นะครับเป็นเหมือนเอ่อความรู้สึกร่วมกันนะครับเป็นกีฬาที่ถือว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สืบทอดกันยาวนานนะครับผมเชื่อว่าการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งก็ผ่านการเวลามาเกินกว่าครึ่งศตวรรษแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จึงเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้เด็กเทพศิรินทร์ทุกคนเตะฟุตบอลเป็นเด็กเทพศิรินทร์ทุกคนรักในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแล้วก็ชมกีฬาฟุตบอลอย่างสนุกสนานตรงนี้คือหัวใจของกีฬาที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเทพศิรินทร์ครับ ในส่วนของการดูแลนักกีฬานะครับอย่างที่บอกว่า ในส่วนของฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจของเทพศิรินทร์แล้วเราก็มีฟุตซอลด้วยเรามีการบริหารจัดการในเชิงระบบนะครับในส่วนของกีฬาประเภทนี้นะครับนักกีฬาเนี่ยเราจะมีหอพักนักกีฬานะครับให้อยู่กันอย่างเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเราก็มีสวัสดิการมีการดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีตรงนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนใหญ่เลยก็คือสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็จะดูแลในเรื่องงบประมาณต่างๆโดยเฉพาะการจ้างโค้ชนะครับผู้ฝึกสอนในระดับชาติเลยนะครับก็คือโค้ชศิริศักดิ์ยอดญาติไทยแล้วก็คณะโค้ชที่เป็นเรียกว่าเป็นทีมสตาฟเลยเนี่ยนะครับเรามีโค้ชใน ทุกมิติเลยเราทำงานในเชิงระบบที่เหมือนกับทีมชาติหรือทีมมืออาชีพเขาทำเช่นเรามีโค้ชในส่วนของนักจิตวิทยาเรามีโค้ชวิทยาศาสตร์การกีฬาเรามีโค้ชใน การดูแลผู้รักษาประตูอะไรต่างๆ ตรงนี้เราทำงานเชิงระบบ ทีนี้อย่างที่เราบอกว่าการเล่นกีฬาก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่การเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า นักนักฟุตบอลของเรานักกีฬาของเราเนี่ยก็จะรับการดูแลในเรื่องของการเรียนนะครับ เราก็จะได้ให้คุณครูโดยเฉพาะคุณครูที่ปรึกษา คุณครูที่เกี่ยวข้องในกลุ่มสาระการรู้สุขศึกษาพละศึกษาเนี่ยได้เข้ามาดูแลในเรื่องการเรียนไม่ให้นักเรียนเนี่ยเสียโอกาสในการเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นองค์ประกอบที่เราดำเนินการควบคู่กันไปครับ ก็เรียนท่านผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆนักเรียนนะครับที่ เห็นถึงพัฒนาการเห็นถึงโอกาสต่างๆ ที่ เทพศิรินทร์แล้วก็อยากจะมาเป็นสมาชิกของเทพศิรินทร์อยากจะไปเป็นลูกแม่ลำเพยนะครับในปีการศึกษาหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะรับนักเรียนสองระดับชั้นม หนึ่งเนี่ยก็จะรับประมาณสี่ร้อยกว่าคนม สี่ก็จะรับไม่มากนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในครอบครัวเทพศิรินทร์อย่างแรกนะครับก็ช่วงประมาณกุมภามีนาติดตามข่าวตลอดนะครับเรามีรับทั้งนักเรียนในส่วนของด้านวิชาการนะครับในแผนการเรียนต่างๆทั้งห้องเรียนพิเศษเทพศิรินทร์เราไม่ได้เก่งกีฬาอย่างเดียวนะครับผมเน้นย้ำนะครับเรามีห้องเรียน อี พี English Program เรามีห้องเรียน Mini English Program เรามีห้องเรียน ไอ อี พี นะครับ เอส เอ็ม ที อี ทุกอย่างหลากหลายมากในเทพศิรินทร์มีอะไรมากมายที่ ยังเป็นที่น่าติดตามอยู่ในเทพศิรินทร์อีกมากมายถ้าสนใจก็ติดตามข่าวสารในเพจของโรงเรียนเทพศิรินทร์ได้นะครับแล้วสักวันหนึ่งเราอาจจะได้มาเป็นครูเป็นศิษย์กันในเทพศิรินทร์ครับ
ครับ ในส่วนของสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์นะครับก็มีการสนับสนุนในส่วนของงบประมาณในการที่จะ ให้ผู้ฝึกสอนของเรานะครับเข้ามาฝึกสอนในส่วนของทีมฟุตบอลเทพศิรินทร์นะครับโดยมีหัวหน้าผู้ฝึกสอนคือโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับแล้วก็ทั้งสามทีมคือทีมอายุไม่เกินสิบแปด สิบหก สิบสี่เราก็จะมีผู้ฝึกสอนที่เป็นนักเรียนเก่าที่จะคอยดูแลแต่ละทีมนอกจากนั้นยังมีโค้ชสมัครโค้ชฟิตเนสนะครับแล้วก็มีโค้ชผู้รักษาประตูและที่สำคัญเรายังเห็นความสำคัญทางด้านจิตวิทยานะครับเรามีโค้ช จิตวิทยานะครับโดยได้รับการ สนับสนุนจาก สมาคมนักเรียนเก่าโดยเราใช้โค้ชจาก คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนคือโค้ชปลานะครับมาช่วยในในเรื่องของจิตวิทยานะครับอันนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนของสมาคมนักเรียนเก่าที่จะสนับสนุนในเรื่องของผู้ฝึกสอนที่มาช่วย สำหรับทีมฟุตบอลของโรงเรียนเทพศิรินทร์ในปีนี้สำหรับเป้าหมายของฟุตบอลกรมพละ สิบแปด ปีกนะครับซึ่งในฐานะเราเป็นแชมป์เก่านะครับซึ่งเป้าหมายของเราแน่นอนเราต้องมาป้องกันแชมป์ในปีนี้ให้ได้นะครับซึ่งเราก็มีการเตรียมพร้อมในส่วนของทีมนะครับคือตัวผู้เล่นของเราที่ยังที่เราได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับส่วนหนึ่งก็ยังคงอยู่ในทีมนะครับแล้วก็มีผู้เล่นเพิ่มเติมเข้ามาที่เรามีการคัดคัดตัวเข้ามานะครับหลังจากนั้นเราก็มีการเริ่มทำการฝึกซ้อมในการเตรียมพร้อมในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของเทคนิคการเทคนิคการเล่นโดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับโค้ชโต่ยแล้วก็โค้ชธวัชชัยทองหวดที่จะคอยดูแล ในส่วนของตรงนี้ครับก็ผมเองก็ขอเชิญชวนนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์นะครับทุกรุ่นนะครับที่จะมาให้กำลังใจแก่น้องๆนักฟุตบอลเทพศิรินทร์ของเราในการที่จะป้องกันแชมป์ฟุตบอลกรมพละ สิบแปด ปีกให้ถ้วยแชมป์นั้นอยู่กับเราต่อไปในปีนี้ขอบคุณมากครับ
ฟุตบอลโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับก็ประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม รุ่นนะครับรุ่นอายุ สิบสี่ ปี สิบหก ปี แล้วก็ สิบแปด ปีสำหรับฟุตบอลนะครับการฝึกซ้อมของเราก็จะมีการแบ่งสัดส่วนในแต่ละรุ่นในแต่ละช่วงสัปดาห์มีการวางแผนชัดเจนนะฮะว่าในรุ่นนี้ในสัปดาห์นี้จะซ้อมที่โรงเรียนแล้วก็มีสนามซ้อมอีกที่หนึ่งก็คือสนามฟุตบอลธนารมครับ แล้วก็ในส่วนของกีฬาฟุตซอลเนี่ยก็ ปีนี้เนี่ยได้ทำการ เอ็ม โอ ยู กับ เอ็น ที ฟุตซอลคลับด้วยก็ทำให้เรามีสนามซ้อมที่ทาง สโมสรด้วยแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยครับบรรยากาศตอนได้แชมป์ถ้วยกอเมื่อปีการศึกษาที่แล้วก็สุดยอดมากครับการเตรียมทีมเราทำกันเป็นขั้นตอนแล้วก็ต้องการที่จะได้แชมป์เพื่อกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็บรรยากาศวันนั้นที่สนามศุภเนี่ยเกินบรรยายครับต้องต้องบอกว่าทั้งทางนักกีฬาเองสตาฟโค้ชแล้วก็นักเรียนเก่าวันนั้นสุดยอดมากๆครับสำหรับสำหรับนัดเปิดสนามปีนี้นะครับกรมพละถ้วยกอก็เจอกับเพื่อนรักอย่างสวนกุหลาบวิทยาลัยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าจะสนุกตื่นเต้นครับแล้วก็เป็นเสื่อศักดิ์ศรีของจตุรมิตรด้วยดังนั้นและผลการแข่งขันแล้วก็มิตรภาพน่าจะน่าจะทำให้บรรยากาศออกมาสุดยอดครับแล้วก็สุดท้ายครับอยากจะฝากถึง พี่ๆนักเรียนเก่านะครับแล้วก็นักเรียนปัจจุบันนะครับถึงการแข่งขันฟุตบอลในปีนี้นะครับของเทพศิรินทร์ทั้งถ้วยกอด้วยแล้วก็จตุรมิตรด้วยให้มาร่วมทำอัฒจันทร์ให้เป็นสีเขียวเหลืองเหมือนที่เราทำมาหลายๆปีหลังมาตลอดครับ
เราก็กลับมาคุยกับทั้งโค้ชอาร์ตแล้วก็น้องฟลุ๊กกันต่อนะครับถึง ที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ จุดเริ่มต้นในการมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมฟุตบอลโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับมาที่โค้ชอาร์ตกันบ้างทำทีมชุดนี้มากี่ปีแล้วครับผม
ผมมาทำงานที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนเทพศิรินทร์มาห้าปีแล้วครับ
ห้าปีอ่า
ปีนี้ปีที่ห้าแล้วครับ
อ่า
ทำฟุตบอลกรมพละมาครั้งนี้ก็ครั้งที่ห้าแล้วครับ
จิตวิทยาในการที่พี่อาร์ตเอามาใช้กับน้องๆหรือว่าเด็กรุ่นน้องเรียกว่าเป็นรุ่นลูกเลยก็ว่าได้
ครับผม
เราดูแลเขายังไงเราสื่อสารกับเขายังไงครับ
ก็ ผมต้องกินผมอยู่นี่นะครับผมนอนอยู่กับเด็กผมนอนอยู่กับพวกเด็กๆเนี่ยกินนอนใช้ชีวิตอยู่กับเขาเลย
ใช้ชีวิตกับเขาเลย
ก็ ศึกษาทั้งพฤติกรรมทั้งในสนามและทั้งนอกสนามให้คำปรึกษา เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งพี่ เพราะผมก็นี่ก็รหัสนี่ก็น้องก็เรียนที่นี่ผมก็ศิษย์เก่า
ครับ
นั่นหมายความว่านี่ก็คือเป็นทั้งน้องผม นี่เป็นทั้งลูกศิษย์ผมเพราะนั้นทุกคนเป็นทั้งลูกศิษย์ผมเป็นทั้งน้องผมเพราะนั้นในสนามผมเป็นโค้ชนอกสนามผมเป็นพี่เขา
เป็นผู้ปกครองเลย
เป็นผู้ปกครองเป็นพี่เขาเพราะนั้น ก็จะคุยกับผมได้ทุกเรื่อง ผมก็จะได้ให้คำปรึกษาทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามในสนามเรื่องฟุตบอลนอกสนามเรื่องการใช้ชีวิต
ครับ
เรื่องเอ่อเวลาเองออกไปอยู่ข้างนอกนะ มันไม่มีนะอย่างนี้เองต้องทำตัวอย่างนี้อย่างนี้นะ ฝึกเรื่องวินัยเขา ทั้งในสนามและก็นอกสนาม
ความรู้สึกที่มีกับ พี่อาร์ตแล้วก็โค้ชทุกๆคนเป็นไงบ้างแล้วเขาดูแลเราดีไหมอะไรยังไง
ก็รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณพวกพี่ๆมาที่คอยสอนและคอยแบบแนะนำแนวคิดให้แบบ แนะนำแนวคิดแบบแนวใหม่ทัศนทัศนคติที่ปรับปรุงขึ้นครับ
อืม อืม
ให้มันก้าวขึ้นไปเป็นนักบอลอาชีพได้มากขึ้นครับต้องขอบคุณพวกพี่ๆเขามากครับ
อืม คำถามสุดท้ายอนาคตของน้องฟลุกอยากจะไปถึงจุดจุดไหนในเส้นทางการเป็นนักกีฬาอาชีพ
อยากไป ก็ไกลไกลที่สุดอะครับไกลที่ตัวเองจะทำทำได้ครับที่แบบ
อ่า
เล่นไปเล่นต่างประเทศหรือว่าติดทีมชาติอย่างเงี้ยครับ
อืมนี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์นะครับรวมไปถึงประวัติความเป็นมาของสุภาพบุรุษลูกแม่รำเพยนะครับ นักกีฬาโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับสุดท้ายอยากจะให้ พี่อาร์ตแล้วก็น้องฟลุกเนี่ยได้ฝากเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆบอลศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน พ่อแม่ผู้ปกครองให้มาเชียร์ทีมฟุตบอลเทพศิรินทร์ในปีนี้ครับเชิญครับ
ก็ ผมนะครับ อยากให้ ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับแล้วก็ผู้ปกครอง นะครับหรือว่า ผู้คนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล นะครับ ให้มาดูนักฟุตบอลดูบอลนะครับกรมพละ นะครับสิบแปดปีก่อนนัดเปิดสนาม นะครับผมผมมั่นใจได้ว่า มันจะเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้ต่างกับฟุตบอล ไทยลีก นะครับแต่ มันจะสนุกแน่นอนมันจะมีการเชียร์มันจะมีสีสัน ที่เร้าใจ นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับ ให้มาดูฟุตบอลในวันที่ยี่สิบสามสิงหา นะครับขอบคุณครับ
อ่าน้องฟุกบ้างเชิญชวนบอกเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ปกครองเชียร์กัน
ก็ผมอยากเชิญชวนพี่น้องชาวเทพศิรินทร์ทุกท่านนะครับให้มาร่วมให้กำลังใจเชียร์ผมครับพวกผมจะพยายามทำให้เต็มที่ครับและสัญญาว่าจะนำชัยมาให้แม่ลำเพยให้ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับติดตามชมติดตามเชียร์นะครับแฟนโรงเรียนไหนก็เชียร์โรงเรียนนั้นเชียร์ทีมนั้นนะครับฟุตบอลปีนี้รับรองว่ามาในรูปแบบที่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาสนุกเข้มข้นตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนนะครับด้วยมาตรฐานใหม่ๆที่นำมาใช้กันแต่ละทีมก็มีการพัฒนาไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์ให้ได้นะครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญนะครับโค้ชอาร์ตแล้วก็น้องฟุ๊กเป็นอย่างสูงขอบคุณครับ
ครับ ครับ
วันนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ